จากเชียงฮาน
ไปขายตัวอยู่สุไหงโกลก พี่ตั้งตารอให้เธอกลับคืนบ้านนา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร
ทิ้งความเชื่อ
ค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย
ช่วยกันทำงาน
ปลูกข้าวยังพอได้ พาชีวิตมาชื่นชมโลกสวยได้เพียงสิบห้าปี
ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ผ่านมือชาย
เป็นร้อยเป็นพัน
ต้องกำกืนและอดทน เก็บเงิน ส่งบ้านไทยถอนตัวเอง
ถึงใครๆรังเกียจเหยียดหยาม
ตัวเธอ
พี่ยังรักเสมอ
ถึงเธอจะเป็นอย่างไร
อยู่ทางนี้พี่ทำนาดูดกัญชาดูดมากินเหล้า
แก้ว แก้วต่อดิ
ไว้ไปไทยเธอคืนมา อ่ะอ่ะพาชีวิตมาชื่นชมโลกสวยได้เพียงสิบห้าปี
มันย้อนแล้วนะน้องมันย้อน
คนดูเขาขอมาพี่
คนดูขอ
ไม่ได้
ชีวิต
ออกเอ้ยเอาออกเอาออกจากวงไปเลยเนี่ย คนดูเขายกมือยกมือบอกขออีกรอบขออีกรอบ
ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพัน
อ้าวผมอยากโดนตบใช่ไหม
ไอ้นี่น่าโดนไอ้นี่น่าโดน
เอาเต้เอาเต้เอาเต้
Happy birthday to you ฮิฮิฮะ Happy birthday to you
วันเกิดใครเดี๋ยว
วันเกิดย้อนหลังให้แก้มบุ๋ม
มันเกิดพี่
วันเกิดแก้มบุ๋ม
อะไรช่วงเงียบกินใหญ่เลย
เพลงอะไร
ถึงอย่างนี้ แม่ก็รัก แม่ก็รอ รอรอจนสักวัน
อยู่พี่เฟิร์สสบายอะอย่างน้อยคืนนี้โดนตีนแน่
เออโดนแน่
แม่ทั้งห่วงห่วงคิดถึงดวงใจลูกจ้า แวะเวียนหาแม่บางสี แม่อยู่เงาเงาเดียวเดียวได้เฝ้าคอยคิดหวังว่า ลูกจะมา
เวียนป่ะเวียนป่ะ
แต่ไม่มีเลยหรือลืมแม่แล้วลูกจ๋า ถึงอย่างนี้แม่ก็รักแม่จะรอ
แม่ไม่รอแล้วแค่นี้เยอะแล้ว
คงสักวัน ลูกอาจจะคิดถึงแม่
คิดถึงแม่ตอนเป็นนี่ป่ะ
แม่ทำงานหนัก ให้ลูกสบายเมื่อเจ้าโตใหญ่
คนดี
มีค่าของสังคม
ไป
อ้าวแม่ทั้งห่วงหัวคิดถึงดวงใจ
ลูกจ๋า
เฮ้
แวะเวียนหาแม่บ้างสิ
แม่อยู่เงาเงา
เดียวเดียวได้
เฝ้าคอย
และหวังว่าลูกจะมา
แต่ไม่มีเลยหรือลืมแม่แล้วลูก
จ๋า
โซโล่ เฮ้ย อยู่พวกเราชั่วโมงสุดท้ายครับผม ดีเจดีเจ เฮ้ยวิฮิ
เอาไป
เขาเดินเข้าออก
อ่ะในซอยทุกวัน
เพื่อนฝูงทุกคน
ต่างรักใครเขา ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียนไม่เคยจะเกจะขาด พ่อแม่ภูมิใจมีลูกเป็นควาย
เอาการเอาการเอาเรียน
แต่ชีวิตนี้ดังไม้ใกล้ฝั่งหวังพึ่งพาลูกชายคนเดียว
ไปโอ้
โห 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 อะฮิ โอ้ เจ้าเด็ก ของแม่ ตกเย็นเลิกเรียนกลับบ้านตามเคยค่อยโหนรถเมล์อย่างเก่า
นึกถึงตอนเช้า
นึกถึงกับข้าว จบแล้ว
ไอ้
แค่นิดเดียวเองทำไมต้อง
ไอ้ไอ้นิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียวเอง
ไม่ต้องทักก็ได้แหม
ตอนเช้ากับข้าวใกล้เคียง
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ข้าวเองข้าวเอง
ถ้ามันนึกถึงตอนเช้ามันไปมันไปเริ่มต้นเลย
ข้าวเช้าไงข้าวเช้า
กับข้าวตอนเช้าไง
วันนี้ยังมีเธอ
วันนี้จะไปไอ้บ่าวจะไปไอ้บ่าวเนี่ย
อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอ
เดินมาเดินไป
เอาเองไม่ได้ขับรถมาเหรอ
ไม่เคยหันเห ไปไหน
แล้วกูปวดหัวแล้ว
อยู่ตรงกลางวางใจไปไหน
ไม่เคย
ยังมีเธออยู่